สวัสดีรอบดึกครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนหาญมั่งมี วันนี้ก็ยังอยู่ในหน้างานเกี่ยวข้าวครับผม เป็นข้าว มะลิ105สองคันแล้วทั้งหน้าทั้งหลัง ก็ข้าวล้มนี่ปูเสือไปเลย เกี่ยวยากมากเลยครับ ก็เป็นคูโบต้า Dc70 มาแพ็คคู่ครับ ไม่ได้ขยายปากนะคู่นี้ ก็ยังอยู่ในสเปคเดิมอยู่ แต่ว่าก็มีหมกเม็ดกันนิดหน่อย คันนี้นี่ มีระบบไฟแสงสี สวยงามครับ แววๆมาคันนี้นี่ย่างเข้าปีที่10แล้ว ก็ยังคล่องอยู่ มีท่อแซดด้วยนะ ก็ไม่เร็วไม่ช้าครับ ไปเรื่อยๆก็ปากคอก็ยังคล่องอยู่ เนี่ย เดี๋ยวหาว่าดูคันเดียวครับต้องดูทั้งสองคันครับ คันนี้ก็อายุการใช้งานอยู่ที่3ปีใช้งานนาปีนาปังนะครับ เป็นคูโบต้า Dc70 G Plus ส่วนคันนี้เป็น DC 70G ธรรมดาเป็นรถรุ่นเก่านะครับ สเปคตกแต่งก็มีเกลียวดันคอสปริง คันนี้ยกฝาตู้1นิ้วครับ ไม่ได้ตัดนิ้วตู้นวดเพราะว่า รถใหม่มันยังแรงอยู่ ก็ เกี่ยวคู่กันนี่ข้าวล้มก็เฉลี่ยต่อวันก็อยู่ประมาณ30นิดๆครับผม ถ้าอยู่ดึกนะ แต่ก็อยู่กัน ตีหนึ่งตีสองทุกวันนะครับ ผมชอบคันนี้นี่แหละ ไฟมันวึบวับวึบวับ <laughs> ก็ถ่ายไปด้วยรอรัดหนูไปด้วยครับ แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า แต่โซเฟอร์อีกคันหนึ่งเพิ่นก็ว่าเห็นแล่นออกอยู่ ตัวใหญ่พร้อม เสียงตู้ก็โหลดอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ แต่สู้นาโคกไม่ได้ครับผู้ปีนี้นาโคกข้าวสวย ข้าวยืนลำต้นใหญ่ครับ อันนี้ก็สิเป็นหน้าทง หรือว่า หน้าบ้านครับ วันนี้ก็สิมีทั้งน้ำฝนแล้วก็น้ำห้วยมาเลี้ยง เขาก็จะงาม พื้นที่ที่ขุนหาญนี่ทำได้ทั้งนาปีแล้วก็นาปังนะครับ เพราะว่ามีเขื่อนเก็บกักน้ำไว้ ทำการเกษตร ก็ ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยแหละของจังหวัดศรีสะเกษครับผม เอา อันนี้หน้าสุดท้ายแล้ว โอ้ ไม่มีหนูเลยครับ เดี๋ยวมาตามคันนี้ต่อ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดักด้านหน้าดีกว่า เผื่อมีหนูลักออกครับ บ่ได้เสียดาย ก็เป็น นาสุดท้ายแล้วครับ ผลละคอง แต่ว่ามันน่าจะไปสิ้นสุดอยู่ฝั่งทางนู้น ทางนู้นเป็นฝั่งรถไงครับ เป็นวรพจน์การช่าง แต่ไม่รู้ว่าปีไหนแต่ว่า น่าจะปีเก่าอยู่ เพราะว่าจะมีรถ ของเท่าแก่ใหญ่ๆเขาครับมีอยู่เจ้าละ 4-5 คัน 2 เจ้า ก็ ลงใกล้ๆกัน ของรถใหญ่เพิ่นก็เกี่ยวบ่ด้นครับ บ่พอข้าวก็แล้ว แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆครับทางพุ่น มาเบิ่งฟังรถหน่อยของเฮาต่อดีกว่า เกี่ยวข้าวล้มครับเขาล้มทั้งพื้นเลยแหละ แปลงนี่ นี่ บ่พ่อหนูครับ คิดว่าน่าจะลักออกกันเลย แล้วก็เหลือแถวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าขั้นพุ่นมา เกี่ยวเก็บงานอีกทีนึง ก็เป็นการเซตแปลงนี่ครับผม โทรศัพท์ร่วง <laughs> ก็คิดว่าไม่น่ามีนะครับ น่าจะลักออกไปแล้ว อ้าว ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ